สวัสดีครับผมพ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบ้คือเก่าครับพี่น้องนี่เอ้ยผมย่างมาได้ยินแต่เสียงรถครับนี่ พอดีมื้อนี้พ่อใหญ่ใบ้เรามา ยกร่องมันให้พ่อใหญ่นายครับนี่นี่ครับพ่อใหญ่นายเพิ่นกำลังเสียบอยู่ครับนี่นี่ล่ะวิธี เสียบมันของพ่อใหญ่นายครับนี่ อ้ายขี้ดินก็สิเละแน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย ขี้ดินเละแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ อ๋อก็สิลำบากได้เด้อครับพี่น้องเด้อเออ เดี๋ยวสิพา <coughs> พี่น้องมาเล่นขี้ตมครับมื้อนี้ โอ้ย มีแต่ขี้ตมครับมื้อนี้ยากยากแน่จังน้อยครับมื้อนี้ เออ เดี๋ยวสิพาเบิ่งพ่อใหญ่ใบ้คือเก่าครับมื้อนี้ เอ้ยรถก็รถเท่าเดียวครับมื้อนี้ อื้อได้ยินแต่เสียงครับพี่น้อง ยกร่องมันครับนี่ เอ้ย ช่วงนี้ก็ยังเศร้าอยู่ครับพ่อใหญ่ใบ้เหยียบอย่างเดียวครับมื้อนี้เสียงกะหาวคนกะหาวครับมื้อนี้ เออ อุ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่ใบ้แล้วมายกร่องมันให้พ่อใหญ่นายครับนี่ ให้เจ้าของครับมื้อนี้ อุ้ย เออ เสียดายแต่ว่าดินลมเนี่ยจังเนาะแต่ว่าบ่ใช่ปัญหาครับพี่น้องสำหรับรถฟอร์ดเฮามื้อนี้เผาเดียวก็สร้างครับนี่แต่ว่าคนสองเผาครับมื้อนี้ เผาเดียวแต่รถครับแต่ว่าคนสองเผาครับคนขับมื้อนี้โอ้ย แต่ว่าก็สิเป๋แหน่จักหน่อยละครับมื้อนี้ <coughs> บ่ว่าแต่รถเป๋ครับคนก็เป๋คือกันครับมื้อนี้ เป๋หน้าเป๋หลังไปเลยครับฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี้ โอ้ยขี้ตมเละเบิดครับพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี้ พ่อใหญ่ใบขับไปนำหัวไปนำครับมื้อนี้เอ้ยเห็นแตัวล้อหลังขวดไวๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าพ่อใหญ่ใบสิยุกแล้วบ่ครับมื้อนี้ เนื่องจากว่าขี้ดินมันเละแห้งครับมื้อนี้เอาดึงลงไปพ่อใหญ่ใบรถไถฟอร์ดดึง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เละตุ่มเปะแล้วครับเฮามื้อนี้ เละตุ่มเปะครับมื้อนี้เล่นขี้ตมกันแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง รถไถนาฟอร์ดยกร่องครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ผานยกร่องอีหลีนะครับใส่ผานหกครับยกเอาเลยครับนี่พี่น้อง ใส่ผานหกยุกไปเลยครับสำหรับร่องมันของพ่อใหญ่นายมื้อนี้โอ้ยพุ่นอู้ยเพิ่นยกมืออยู่ครับพุ่นเออเดี๋ยวเรามาติดตามชมเบิ่งพ่อใหญ่ใบไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่ใบสายดันสายหูดครับมื้อนี้ได้ยินแต่เสียงครับมื้อนี้อุ้ยทั้งดุทั้งดันครับมื้อนี้ได้หมวกใหม่เกิบใหม่ครับพี่น้องเหยียบแห้งก็เก่าครับมื้อนี้เอามาแล้วครับพี่น้องฟอร์ดแต่งเฮาคันนี้ล่ะครับคันเก่าแล้วครับเผาเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องสำหรับการยุกล่องของพ่อใหญ่ใบมื้อนี้ว่าสิได้ซ้ำใดครับนี่เนื่องจากว่าขี้ตมมันเละแห้งครับนี่พื้นที่ก็เละตุ่มเปะเลยครับพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ใบได้ปรับผานี่แหละครับพี่น้องเอ้ยขี้ดินกะเละเป็นเละเลยครับมื้อนี้ฝนห่ำอย่างแห้งเลยครับเมื่อคืนนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องนี่ละนี่ผลงานของพ่อใหญ่ใบครับเฮ็ดร่องมันด้วยที่ว่าเอาผานหกครับมายุกเอาครับนี่บ่ได้มีผานยุกร่องนะครับพี่น้องถ้าแฟนครับคนใดเพิ่นได้เบิ่งแล้วหรือว่าเพิ่นอยากฮู้อยากเห็นก็ให้ติดตามเบิ่งผลงานพ่อใหญ่ใบครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ใบรถไถฟอร์ดเพิ่นได้เอาผานหกครับเฮ็ดเอาครับนี่เอาหลังจากกินน้ำแล้วขึ้นรถต่อครับบัดนี้เอ้ยนี่ล่ะเป็นวิธีการยกล่องของพ่อใหญ่ใบครับนี่พ่อใหญ่นายเป็นคนเสียบครับพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเละแห้งครับรถก็จะบืนยากในจักหน่อยครับเพราะมันเผาเดียวครับพี่น้อง ดึงลงไปเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังจากที่ตมมันเละโพดครับพี่น้องเออรถรถกับเป๋พอรถครับคนกับเป๋พอคนครับมื้อนี้ผมกับยางยากคือกันครับมื้อนี้มือหน้ามือหลังอยู่ครับนี่เออได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องรถกระแล่นยากครับนี่เออตาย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 เอ้ยเอ้ยรถรับบทการแสดงหนักเลยครับมื้อนี้ทั้งคนทั้งรถครับมื้อนี้เพราะว่ามันขี้ตมมันเละครับพี่น้อง เนี่ยเจ้าถอยมายังบ่ต้องถอยเลยไปเลยพ่อใหญ่ใบ้ สาวเดียวไปเลย จวดเลย โอ้ย รถกับบืนยางคักเลยครับมื้อนี้ มันบืนลำบากครับมันขี้ตมมันเละครับพี่น้อง ฝนแห้งครับเมื่อคืนนี้ อู้ย นี่ล่ะมื้อวานนี้ได้มาไถไว้แล้วครับนี่กับพ่อใหญ่ใบ้รถไถฟอร์ดครับนี่นึกว่าฝนสิบ่ตกครับมามื้อนี้ฝนตกอย่างแห้งเลยครับเมื่อคืนนี้ เลยโอ้ยสไลด์โค้งไปเลยครับวิธีการเลี้ยวของพ่อใหญ่ใบ้ครับนี่ เหยียบเบรกข้างซ้ายไปข้างหนึ่งล้อหันจวดเลยครับพี่น้อง พ่อใหญ่ใบ้แล้วโชว์ฝีมือครับว่าหั่นนี่ โอ้ยางไปใส่กับบ่ได้แล้วครับขี้ตมมันเละแห้งครับพี่น้อง เอ้ยไปรอลุ้นกันเบิ่งครับติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ฝากบอกแฟนคลับในเด้อครับเด้อ ให้ติดตามช่องใหม่ครับนี่แต่ว่าบ่าวเมืองศรีคนเก่าแล้วครับ บ่าวเมืองศรี วี สอง ครับบ่าวนี่พอดีช่องเก่าเพิ่นมีปัญหาแน่เล็กน้อยครับ ก็เลยเปิดช่องใหม่ครับนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝากบอกแฟนคลับของพ่อใหญ่ใบ้เลยนะครับเด้อ ถ้าไปติดตามพ่อใหญ่ใบ้ก็ติดตามช่องใหม่ครับ ก็สิเห็นคือเก่าครับพ่อใหญ่ใบ้รถไถฟอร์ดครับนี่ มื้อนี้แห่งหาวก็เก่าครับได้เกิบใหม่ครับมื้อนี้ได้เกิบใหม่ได้หมวกใหม่ครับนี่ เฮงเว้าเฮงเฮ็ดใส่ครับ ฟังเบิ่งแต่เสียงรถครับพี่น้อง เสียงดังครับทงอยู่ครับมื้อนี้ เฮงเว้าเฮงแห้งครับพ่อใหญ่นี่ มาปลูกมันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่ไฮ่ของพ่อใหญ่นายครับนี่ ครับผมเสียดายแต่ว่าขี้ตมมันเละนะจังหน่อย โอ้ยร่องกะใหญ่ครับบางทีล่ะเฮ็ดอาลาดอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย มันแม่นร่องมันหรือร่องหยังบาดเด้ออ้อยมาเบิ่งครับพี่น้อง ติดตามชมกันเบิ่งไปเรื่อยๆครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบ้รถไถฟอร์ดไม่แล้วครับรอบนึงครับโอ้ยขี้ตมกะเละเป็นเละครับพี่น้อง สิลำบากแน่จักหน่อยครับอุ้ยเดี๋ยวเบิ่งหน้าคนขับรถครับนี่อุ้ยพี่น้องเลย เออ ขี้ตมเละครับบ่ใช่ปัญหาครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบ้รถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้เฮ็ดได้ทุกอย่างครับมื้อนี้ ไปลุยอย่างเดียวครับเฮามื้อนี้ เอ้ยขี้ตมเละเป็นเละครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับสำหรับรถฟอร์ดเฮามื้อนี้ เฮ็ดได้ซุอย่างครับ หนักก็เฮ็ดได้เบาก็เฮ็ดดีครับสำหรับพ่อใหญ่ใบ้รถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ หนักกว่านี้ก็ยังเอามาแล้วครับ ซ้ำนี่ซ้ำซีมครับพี่น้อง สำหรับเพลาเดียวเฮามื้อนี้ครับ หม่องใดบ่ดีถอยหลังมาดึงไปใหม่ครับ เพื่อว่าสิได้คู่งามๆครับ เอาเลยตั้งลำใหม่เลย เออ บืนเป็นบืนครับเหยียบเป็นเหยียบครับ เสียงรถกาหาวแต่เช้าครับมื้อนี้ ว่ามัน ปลาเพิ่นดีใจเวลาฝนตกใหม่ๆล่ะครับเพิ่นบืนขึ้นฝั่งแบบนี้ล่ะครับ ปลาบืนขึ้นฝั่งไงแหงลิ้นแหงบืนแห้งครับ ปลาก็ดีดีใจขึ้นกับรถพ่อใหญ่ใบ้นี่แหละครับพี่น้อง รถพ่อใหญ่ใบ้ก็ขนาดสิต้มเละปะนี่ก็แหงบืนแหงแห้งครับบางแน่ที่ล่ะโอ้ย สายจวดสายดันของเฮาครับมื้อนี้บ่ต้องห่วงครับมื้อนี้สำหรับเพลาเดียวของเฮามื้อนี้นะครับพี่น้อง ดันอย่างเดียวครับมื้อนี้ สำหรับสาย จวด เอ้ยวิธีเลี้ยวเพิ่นหันติ้วเลยครับพี่น้อง เอ้าต้นไม้คือหักบาดนี่ <laughs> อ่าเป็นเว้น ไผเฮ็ดไผเฮ็ด เออ อยู่บ่อยู่ก็ไปซุ่นต้นไม้ล้มใส่ป่ามันเขาทั้งพุ่นครับบัดนี้ งานเข้าพ่อใหญ่นายอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาแล้ว มื้อนี้ก็ เป็นการ วิธีการปลูกมันของพ่อใหญ่นายครับนี่ เสียบไปเรื่อยๆครับ ผู้ยกร่องก็สิยกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อย่างเช่นพ่อใหญ่ใบ เราก็สิยกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าคนเสียบหลายครับมื้อนี้ อุ้ยบ่าวเมืองศรี วี สองก็ย่างยากแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ย่างแฮงบ่ได้แล้วครับมือล้มเลย ก็เลยเดี๋ยวคอยย่างเอาครับนี่ ย่างไปเรื่อยๆครับย่างแฮงบ่ได้ครับพี่น้อง เออ เสียงขับดงอยู่ครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮา ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกาฮ้องครับ อุ้ยผุ่นพนักงานเสียบมันก็หลายครับมื้อนี้ เออ ฟังเบิ่งแต่เสียงรถครับพี่น้อง ลั่นป่าลั่นทงอยู่ครับ อู้ขี้ตมกะเละโพดพี่น้องเอ้ย ย่างยากครับนี่ เออ นี่ล่ะครับบริเวณเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องนี่ โอ้ โอ้ นี่ ย่างแห้งบ่ได้ครับขี้ตมมันเละครับพี่น้อง
มึงว่าเขาสิไปได้บ่ล่ะ
เอาเจ้ามาใส่รองเท้าบูทนี่ เดี๋ยวข้อยสิใส่อีเปิม สั่นบ่ได้เจ้าย่างไปมันเละเลยมันไปบ่ได้เสื้อข้อยนี้เดี๋ยวเจ้าอย่าไปย่าง
บ่เสียไปวางให้เพิ่น เอ็มร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยมันเละเดี๋ยวข่อยสิใส่อีเปิมบ่ดอก คันบ่ใส่อีเปิมบ่ได้ดอกมันมันเละแห้งนี่ นี่ครับพ่อใหญ่นายมาแต่เช้าเลยครับ
สวัสดีครับ มาแต่เช้าครับมาเตรียมงานไป
มา ครับ โอ้ยได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องมาอีกแล้วครับพ่อใหญ่ใบ อุ้ย ขี้ตมกะเละๆครับพี่น้องเอ้ย เออ เอาเบิ่งครับคนกับรถผู้ใดสิไปก่อนกันครับมื้อนี้ ผู้ใดสิแล้วก่อนครับนี่เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง คนยกกับคนเสียบครับมื้อนี้ แต่ว่าคนยกล่องรถคันเดียวครับมื้อนี้ แต่ว่าคนเสียบประมาณ ห้าหกเจ็ดคนพอแล้วครับพี่น้อง โอ้รถก็เป๋เพราะรถครับมื้อนี้ เนื่องจากว่าฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี้ อุ้ย ขี้ตมเละไปเละเลยครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาดึงลองเบิ่งพ่อใหญ่ใบเอา อุ้ย ขี้ตมมันเละหลายมันไปยาก เออ อุ้ยพี่น้องเอ้ย กดสีแล้วแต่ละข้องนี่ อุ้ย
ลูกพี่ลูกพี่
โดบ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  เบ้ย เดี๋ยวโดบสปอนเซอร์ก่อนครับนี่ โอ้ย เบยลีลาเพิ่นเบย เฮ้ยเพิ่น ฝากบอกแฟนครับพ่อใหญ่ใบนะครับเด้อ เพิ่นกำลังกินสปอนเซอร์อยู่ครับนี่อุ้ย เครื่องดื่มสู้กำลังของเพิ่นนะครับเบย เอาจะได้ลุยต่อครับบัดนี้ เอ้ย ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ จากช่องบ่าวเมืองศรี วี สองครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม